มาแล้วมาแล้วพ้อกันอีกแล้วพิชชามาอีกแล้วพี่น้องพิชชามาอีกแล้วพ้อกันอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้เฮ็ดแล้วแล้วแต่บ่บอกพวกเจ้าดอกว่าเฮ็ดหยัง เดี๋ยวพวกเจ้าสิบ่นำเบิ่งนะมันสิบ่จบคลิปถ้าเจ้าฮู้แล้วเจ้าก็สิบ่เบิ่งข้อยจบคลิปนะ แต่ข้อยเฮ็ดแล้วล่ะพี่อะ บอกกันซะก่อนเนาะซ้ำให้อันมันเย็น เดี๋ยวฮู้บ่ว่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวซิมเบิ่งกัน แซ่บ เป่าก่อน พวกเจ้าได้หยังกินแลงมื้อแลง ข้อยมีแล้วเด้อืมเฮ็ดแล้วบ่ตั้งบ่ถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆว่าเฮ็ดหยังให้เห็นแต่หม้อซื่อๆนะอืม นี่เด้ ฮู้อยู่บ่พวกเจ้าฮู้อยู่ว่าหยังเนี่ยอืม แกงปลากระป๋องใส่เส้น แบบดูเนี้ย เอาเขาใจ เอาเขาใจเนี่ย แซ่บ ให้มันเย็นก่อน <laughs> โดนๆกินเทื่อนึงก็แซ่บอยู่ปลากระป๋องใส่เส้นน่ะ แต่น้อยๆกินดีแห้งอาหารทะเล กล้องข่อยอาจสิบ่ชัดก็ทนเบิ่งเอาเด้อหาทุนอยู่ ผู้นั้นก็บอกผู้นี้ก็บอกว่ากล้องบ่ชัดบ่ชัดไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเฮ็ดเพิ่นว่า บ่มีไผถามพ่อคนว่าข่อยมีเงินบ่ แทนที่สิว่าไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปไปนี่มาเอาเงินก็บ่มีผู้ใดว่าเด้มีแต่ว่าไปซื้อไปซื้อ คลิปคลิปบ่งามเพิ่นว่า จักเอาหยังไปซื้อเพิ่นเว้าปานโทรศัพท์เครื่องละสองร้อย สามร้อยเนาะคันผู้บอกก็ว่า iPhone ว่าซั่นโอ้ยซื้อรถได้เป็นคันข้อยก็อยากให้ ผู้หนึ่งว่าผู้สองว่า แทนที่สิผู้ที่สามสิว่าอ่ะๆมาเอาเงินก็บ่ว่า ยังไปว่าน้ำกันอยู่ซื้อเด้อซื้อเด้อเพิ่นว่าโอ้ย ขอย่างขอยลืมเอาเสียงมันขึ้นขอเทสเบิ่งกัน ฮ้อนหลาย ได้กระแซว ต้องข่อยเสียพัดลมมาเปิดข่อยก็ย้านเสียงมันดังเข้าคลิป จากเนื้อมันเป็น มันบ่งามอยู่แล้วเนาะเนื้อคลิปบ่งามอยู่แล้วยังสิมาเสียงพัดลมดังวือๆอีกโอ้ยพวกเจ้าก็บ่เบิ่งข่อยท่อนแล้ว อืม มันนี่ข่อย <coughs> เส้นร่อนนี่ก็แทนข้าวได้เด้เนี่ย กินแซ่บๆแกงใส่ปลากระป๋อง มื้อนี้ข่อยสิมาถามหมู่เจ้าเด้ ว่า สถานการณ์ โรคโควิดเป็นแนวใด แต่ว่าแถวข่อยอยู่มื้อนี้ติดอีกเป็นซาวอืม ข่อยก็ย้านอยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้ชีวิตเนาะ แต่ว่าข่อยอุกหลายแล้วเนี่ย พวกเจ้าน่ะ ถ้าโควิดเบิดพวกเจ้าสิเฮ็ดหยังเป็นสิ่งแรกสมมุติว่าแม่นใช้ชีวิตปกติได้นะ ข่อยมาข่อยสิไปล้างเล็บออกเนี่ย ข่อยนายหลายเดี๋ยวนี้นั่น แต่กี้ทาก็ทาธรรมดาน้อง มาย่ายย่ายข่อยสิพาเจ้าไปอั่น ทาเล็บแบบบ่ออกเพิ่นว่าข่อยก็ถือใจซื่อไปนำเขาวางๆเลย บ่ออกอีหลีบ่ออกเท่าเดี๋ยวนี้สิพอสามเดือนล่ะ ข่อยก็บ่กล้าไปล้างแล้วเนาะข่อยย้านแหมเล็บอยู่จั่งซี้ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ เห็นคนก็เสื่องไว้อยากอายก็เสื่องไว้ก็ได้ตั่วเนาะ บัดเทื่อไปติดโควิดมามันสิยากข่อยก็เลยอดสมอดสาอยู่ สอง โอ้ยก้างปลากระป๋องคาคอ สอง สิ่งที่ข่อยใจถือที่สองข่อยสิไปฉีดโบท็อกซ์ไว้อืมแต่มันข่อยข่อยยากหลายเดี๋ยวนี้ คลินิกเขาก็เปิดอยู่แต่ข่อยย้านอืม ย้านแล้วเนาะอยากงามตายญ้อนงามสิเฮ็ดจั่งใดอืม ข่อยว่าอั่น เว้าเรื่องไปฉีดความงามเนาะ ข่อยข่อยมีประสบการณ์อย่างหนึ่งตั่ว อืม ไปอันนั้น ไปฉีดโบท็อกซ์นะคลินิกในเมืองหลวงเขารอฉีดจนเบิดอะล่ะบ่บ่เว้าผิด เกือบเบิดอืมเขาว่าอันไหนดีอันไหนดังข่อยไปเบิดอืม มีคลินิกหนึ่งข่อยก็ไป เพิ่นก็ว่า คุณลูกค้าขาเพิ่นว่า อืมขอถ่ายรูปได้ไหมคะเพิ่นว่า ได้ได้ก็ได้ว่า บาดนี้ น้อยหนึ่ง เพิ่นก็มาถามอีกคุณลูกค้าขา ขอเอาลงโปรโมทเพจของคลินิกได้ไหมเพิ่นว่า ข่อยก็ได้ถามกลับว่า มีส่วนลดให้พี่ไหมอืม ส่วนลดให้พี่ไหม เราไม่มีนโยบายเพิ่นว่าไม่มีนโยบายให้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 คุณลูกค้ามีส่วนลด ว้ายเจ้าคือสิเอาเปรียบข่อยแท้ข่อยก็ได้ว่าข่อยก็ว่า ข่อยก็บ่มีนโยบายคือกันบ่มีนโยบายให้เอาผีเอาหน้าข่อยไปลงเพจเจ้าข่อยก็เลยว่าจั่งซี้คิดไปคิดมา อุ้ยข่อยคือกล้าตอบเขาวะข่อยว่า ข่อยคือกล้าตอบเขาวะบ่เทื่อมันเอาน้ำเกลือฉีดให้สิเฮ็ดจั่งใดข่อยว่าฉีดน้ำเกลือซื่อๆไคติน้อ ข่อยย้านมันฉีดอันยาตายให้ข่อยติหว่าแต่เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดดอกคันคิดไปหั้นนะ ข่อยเลยคิดอยากหัว มันอั่น บ่กล้าไปนี่ล่ะฉีดก็ได้เนาะคนเรามันก็อยู่อยากอยากงามอยู่เดะไผก็ได้เนาะ ข่อยก็อยากงามอืม พวกฟังอยู่นำกันนี่ก็สิอยากงามเบิดนั่นล่ะเพิ่นหั้นงามเบิดแล้วล่ะมีแต่ข่อยล่ะขี้ร้ายข่อยอยากงามเนาะ อืม ข่อยก็เลยอยากถามหมู่เจ้าว่า หมู่เจ้านั่นสิเฮ็ดหยังถ้าไปได้มาได้ถ้าไปชีวิตปกติบ่มีโควิดนั่นนะแต่ว่าข่อยมีสองอย่างอืมมันหยัง แต่ความงาม เขาว่าคลินิกใดดีก็ไปเบิดอืมหั้นบ่เห็นงามจักเทื่อดอกอืม ตอนนี้ก็ ระบาดคักได้โควิดก็ได้ ระวังเด้อพี่พระเจ้าก็ได้ รักษาเนื้อรักษาตัว อันนั้นเขาเจ้าบ่ได้ ควบคุมหมู่บ่ได้เฮาก็ควบคุมเจ้าของเนาะอืม ทนเอาแน่เด้อ ว่ากล้องมันบ่งามก็ได้ พุ่นละ วันที่หนึ่งอันวันที่สองพุ่นละจั่งสิไปอันเบิ่งมา คันข่าวดีเข้าหูก็สิได้ไออันแบบดีๆมาอยู่ดอก อืม คันข่าวบ่ดีก็ทนไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะอย่าฟ้าวหนีเด้อพวกเจ้าอย่าฟ้าวหนีหนีจากข้อยเด้ ฮ้อนหลาย เบิ่งแล้วก็อันนั้นให้แน่ล่ะ เบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า พากันได้หยังกินแลง ลางคนสิอยากนำอยู่เดะเนี่ยอืมใกล้สิเบิดล่ะอืม กินอ่างคนกันนะ <laughs> ฮ้อน อืมอืมสำนักงานข่อยเพิ่นอันเฮ็ดอันนั้นตัวเดี๋ยวนี้เพิ่นมีคำสั่งอันนั้นตัว ให้ work from home อืม ให้เปลี่ยนงานกันไปเฮ็ด เปลี่ยนตากันไปเฮ็ดงานนะคะ จัดเวรกันไป ข่อยนั่นได้ไปอัน อาทิตย์นี้ข่อยไปวันอันอังคาร วันพฤหัส อาทิตย์หน้าจั่งสิไปอัน วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ จัดกันไปเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นหลีกเลี่ยงให้คนมาพบปะกันหลายๆนะก็นี่ล่ะเป็นการควบคุมโรคช่วยกันนี่ล่ะเนาะอืม เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะเฮาก็เฮ็ดตามหน้าที่เฮาส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าอันเว้าเรื่องม่วนนี่บ่ถนัดปานใดดอก แต่ว่าคันเว้าเรื่องความงามถนัดหลาย <laughs> ส่ำนี้ก่อนเด้อพอแล้ว อืมบ๊ายบาย